สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อจะมาแนะนำควายสวยควายงามค่ะ อันนี้สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกในท้องนะเบิ้มค่ะ
ว่าไงว่าใส่
เบิ้มพันล้าน ควายในฮ้อยชัยค่ะ ท้องหกเดือนค่ะ พิกัดที่สวนยางในฮ้อยชัยค่ะ
ผสมลูกเบิ้มพันล้านอะไรท้องหกเดือนแล้ว
ท้องหกเดือนแล้ว อยู่ในท้องหกเดือนน่ะ เบิ้มพันล้าน สนใจทักมาได้ที่นายฮ้อยชัยนะคะ ศูนย์หกสาม หกสองหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ที่นายฮ้อยชัยค่ะ ถ้าสนใจล่ะ จะถ่ายเพิ่มเติมให้ชมอีกนะคะ ทักมาได้ค่ะ หกเดือนแล้ว ลูกในท้องหกเดือน สูงร้อยสี่สิบเจ็ด ติดต่อได้นะคะ ราคาต่อรองกันได้ ที่นายฮ้อยชัยค่ะ
ใหญ่
ศูนย์หกสาม หกสองหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ที่นายฮ้อยชัยค่ะ พิกัดที่สวนยางค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ที่อำเภอศรีสงครามค่ะ ศรีสงคราม จังหวัดนครพนมค่ะ ควายตัวนี้อยู่ที่ศรีสงครามนะคะ ที่นครพนม